รุ่นพี่ที่เขามาแนะแนว โรงเรียนบุญวาทก็เช่นเดียวกัน จะมีทุกปีเนี่ยมีพี่นักเรียนเตรียมที่โรงเรียนเหล่ามาแนะแนวใช่ไหมครับ ในปีนี้เนี่ยโอกาสที่ว่าดีเนี่ยดียังไง ทุกปีเนี่ยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารวมถึงโรงเรียนเหล่าทัพอื่นๆในเรือในเรืออากาศเนี่ยจะเปิดสอบ หนึ่งครั้งนะครับก็คือคนทั้งประเทศเนี่ยเป็นหมื่นๆคนเพื่อสอบเข้าโรงเรียนเหล่า ในส่วนของเรียนในร้อยจปรเนี่ยก็จะประมาณสักไม่เกินสองถึงสามร้อยคนแล้วแต่ปีที่เหมือนผู้หมวดที่ผู้หมวดเขาที่เพิ่งจบมาใหม่เนี่ย โอกาสดีมาถึงแล้วนะครับ การสอบรอบแรกเนี่ยเป็นการสอบ ช่วงเดือนประมาณมกราคม ซึ่งเขาเปิดรับสมัครตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา จนหมดเขตวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ เหลือเวลาประมาณไม่เกินสิบวัน ใครที่ยังไม่รู้เนี่ยรีบรู้ ใครที่มีพี่มีเพื่อนที่สนใจเนี่ยรีบรีบเข้าไปดูเว็บ ซี เอ็ม เอ เว็บของเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้าเขาเขามีรายละเอียดการรับสมัครอยู่ โอกาสที่ว่า
คำพูดฉะฉานไหม แล้วก็ความรู้รอบตัว ไม่ใช่มีแค่วิชาการนะน้องน้องต้องรู้ความรู้รอบตัวด้วย อืมประมาณนั้น แล้วก็ในรูปภาพเนี่ยจะเป็นที่นักเรียนทหารในสมัยก่อน ชุดซ้ายสุดจะเป็นชุดพิเศษ ใช้ใน
สอนลูกไม่เป็น ด่าด่าด่า ลูกเป็นไงกระเจิดกระเจิงถูกไหมครับ แต่พ่อแม่คนไหน ที่มีเทคนิคในการสอนลูก เออลูกไม่เป็นไรนะผิดแก้ตัวใหม่นะ ลูกมีกำลังใจไหม ใช่ไหมครับ
สู้สู้ อยากเป็นทหาร นะ อยากเป็นทหารเพราะอะไรพี่ชายคนโตเป็นทหาร พี่ชายคนที่ คนที่สี่เป็นทหาร